สบายดีจ้า เอฟซีเบิดสุผู้สุคน สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ กะหน้าตาอ้นก็สิเตรียมหาเฮ็ดกับข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วสิเข้าป่าไปหาเห็ดเด้อจ้า
ไปเขา ไปเขา
สบายดีพี่น้อง
ให้แม่มอน
หมากหญ้า หมากหญ้าไปหาเห็ดมื้อวานนี่เต็มถุงพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
ทีแรกว่าสิไปกับแม่มอน เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากไปเลาะนำ ก็เลยว่าให้อีแม่เอาลูกซะ
บ่ได้ไป ไปสองเมียเพิ่นไป
อีแม่เราก็เจ็บแอวแน่มื้อนี้
ปวดแอวเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่
ว่าเป็นนำไปเลาะป่าหั่นบ่
เออ เลาะแล้วมันเป็นพยาธิตัวเองนี่แหละ
เงินออกจั่งไปโฮงหมอ <laughs> จั่งไปหาหมอ เอ้า ฮ้องเองได้นั่นน่ะ ไปแม่ไปหาซื้อแนวปิ้ง ปิ้งมา ข่อยสิเอาหมากหุ่งตำถ่า
ลูกแล้วถ่าน
หึ เออ ซื้อถ่านมาให้ลูกนำเด้อ ถ่านใส่กับโตหุ่นน่ะเด้อ ซื้อถ่านมาให้ลูกนำ เฮ้ย มันมัว มาทางนี้ดู
หอม หอมแบบนี้
ปวด ปวด ปวด
หอมมันจะพอใจพี่น้องเอ้ย โอ้ย พอใจเลย หอมแฮง
หอมแฮงพอใจ เอาไปไว้นำนางลุง
หอมค่อยๆ มันจะเป็นไง มันยังติดลม
นี่แหละพี่น้อง เมนูตอนเช้าเฮากะ ให้กะหน้าไปซื้อปิ้ง แล้วก็สิตำหมากหุ่ง โอ้ย คักขนาดมีหมากหุ่งอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย หาหน่วยน้อยๆ ก่อน นี่ หน่วยนี่แหละคือสิพอดี ลอกตำพอดีเลย ว้าย ดกเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินย้อนได้ ปลูกก็ได้ ฝนตกเบิดคืน พี่น้องเอ้ย ตกแท้ตกว่าเมื่อคืนนี่ฝนนะ โพดโพว่าฝน หมากละมุดก็เป็นสองหมาก หมากละมุดนี่ ไว้ให้นางลุงกิน เอาให้กะหน้าไปซื้อปิ้งเด้อพี่น้องบัดนี้ ฝนสิตกหำ ไปแหละ อันเฮาปะปั้นข้าวปั้นน้ำแล้วก็พากันไปเลาะหาเห็ด ฝนตกหำเบิดคืน ย่านมันเปื่อยถิ่มอยู่เนาะ
เห็ดหอม เห็ดหอม โอ้
โอ้ย สัตว์บกระบวนเนาะ บ่ระมัดระวัง ไป รถคู่ใจเพิ่น
รถนี่ก็บ่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพี่น้อง เงินเดือนออกก่อนสิเช็คไปก่อน
ไป หมวกปิวเด้อเฮ้ยเด้อ มีหยังทางนี่
อมเงินนี่บ่ให้อมเงินนี่บ่ได้
น้องลุงเอ้ยเก็บเด้อผ้าพงผ้าแพรอิหยังอยู่ในโซฟงโซฟาหาเสื้อพ่อไปใส่ตู้ซักผ้าไว้ลูก เอออยู่น้ำเท่าอยู่น้ำเท่าไม่ใช่ไปตำหมักหุงลูก
อะแม่แม่แม่อะแม่
อยู่น้ำเท่าอยู่น้ำเท่า
แม่แม่แม่
เดี๋ยวถ้ากินเดี๋ยวพ่อจะซื้อปิ้งมาป้อน
แม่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  ดื้อแท้ไดดื้อแท้ได คนอะไรไหน
โหสุดเอื้อยเพิ่นไง
พูดเป็นแล้ว
อาบน้ำหวีผมสะอาดสะอาดเด้อลูกเด้อทาครีมทาบอกทาผิวทาแป้งหอมๆแล้วก็อยู่เอาน้อง
แม่ อะแม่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  แม่แม่แม่
หวังว่าคือสิบ่ขมดอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะอ้นปิดเอาตัวมันเป็นก่อนหมู่ตัวมันอัน แก่นะแต่หน่วยมันน้อย ใบเตยก็ขึ้นงามงาม เอามาแต่เฮือนหญ้า ปลูกไว้มีไว้พอได้ ยามเห็ดข้าวต้มขนมเลยพี่น้อง นี่ใบเตย หมากมันหนาหนาได้เอาหน่อยสำนี่ก็มาขูดกันได้บักหลาย กินดีดูหราเชียงมากมายดอกพี่น้อง กินพออิ่มแล้วก็ยาเลย น้ำเศร้า กินยังก็แล้วไป ขูดเอาพี่น้องมันจึงได้เบิด อุ้ย สวยเลยได้คึมๆนะคือมันเศร้า ตื่นมาว่าโอ้ยจักโมงอะไรนี่สวย บักหลายๆ หนึ่ง หมากน้อยๆ อย่างนี้นี่มันหนา เขาบ่ได้ขมนะ พอแล้วพี่น้อง บักหลายๆ หนึ่ง หน่วยน้อยๆ ตำ ป้านาก็มาแล้วจ้า ได้ยังไงเฮ้ย
ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาข่อ ไข่เค็ม ไข่พะโล้เนาะ
ใส่ปิ้งปลาดุกสามโตบ่
ปลาข่อตัวหนึ่ง
พะโล้ให้ลูกสาว
30,000
อันนี้น้ำมะพร้าวเมีย ถ่านลูกชาย
สกอตไว้ติ
ตำส้มตำจ้า บัดนี้ก็ได้ เช้า น้ำตาลได้นี่แหละ น้ำตาลหลายๆ แล้วแต่ผู้มักเลยจ้ะ มัดขึ้นนั้นมันลาม เฮือนอ้นน่ะมีแมวตัวหนึ่ง มันมาอยู่เอง แมวน้อย แมวดำ ให้มันกินอยู่ได้ มาอยู่แล้วก็ได้เลี้ยง ดำปอดเลย บ่มีสีเลย ดำเบิดเลย คือจางเนาะ โอเค ของกับบุบาบาบเนาะพี่น้องเนาะ ส้มตำปิ้งปลา แล้วละจ้า น้ำมะพร้าว มะนาวซื้อมาให้พี่น้อง
ไปกินข้าว กินข้าว
ชื่นใจ ซื้อเข้าไปป่าเห็ดนำ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง รับชมได้ที่ช่องแม่มอนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชม ช่องกาหน้าตาอ้นจ้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย